านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะค่ะอาจารย์เชษฐาคะสวัสดีนะคะค่ะ
ครับ ครับ
มองการประชุม GBC พรุ่งนี้อย่างไรคะเพราะว่าดูเหมือนว่ามันเกิดความไม่ไว้วางใจกันน่ะคือกัมพูชาก็ไม่อยากมาประชุมที่จันทบุรีกัมพูชาเขาอยากจะไปจัดที่ กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียดูเริ่มต้นก็ดูเหมือนจะ ไม่ไปในทางเดียวกันแล้ว
มีการตั้งแง่กันทั้งสองฝ่ายนะครับทำให้การประชุม GBC วันพรุ่งนี้พูดง่ายๆคือมันเป็นภาคบังคับที่มันถึงคราวที่ต้องพบปะกัน เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราถูกชาติมหาอำนาจบีบนะครับ อย่างตัวของสหรัฐอเมริกาเองนะครับที่ได้เข้ามาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์กว่าๆแล้วก็ตามมาด้วยประเทศจีน เพียงแต่ว่าท่าทีเนี่ยมันจะมีความแตกต่าง ท่าทีของอเมริกาก็ค่อนข้างแข็ง เวลาจะโทรศัพท์มาคุยกับเรา คือทางนายกของเรานะครับ แต่ท่าทีของจีนเนี่ยเป็นท่าทีที่ ยึดในนโยบายเรื่องของการไม่แทรกแซงกิจการภายในนะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถือว่าให้ความเคารพแล้วก็ใช้วิธีการนุ่มนวลนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือจีนข้อเท็จจริงที่ปรากฏคือว่า เราถูกกดดันนะจากต่างชาติซึ่งเป็นมหาอำนาจทั้งเบอร์หนึ่งของโลกแล้วก็เบอร์หนึ่งของเอเชียนะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเราจึงไม่สามารถที่จะไม่จัดเวทีการประชุมนี้ได้นะกัมพูชาเองก็อย่างที่เราทราบว่าเขาก็มีล็อบบี้ยิสต์ในการที่จะไป
อืม ค่ะ อืม
คุยกับทางตัวของรัฐบาลอเมริกา ทำให้ทางตัวของรัฐบาลอเมริกาเนี่ยก็จะเข้ามาแทรกแซงโดยเร็วอย่างล่าสุดสถานการณ์ในวันนี้นะครับที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนาะได้ speech บางอย่างนะได้กล่าวบางอย่างกับทางสื่อมวลชน
ครับ
แล้วก็มีการใช้ถ้อยคำที่มันสามารถตีความได้ว่า ไทย day start day ก็คือ Thailand ไทย start
อืม
แต่ไม่ยอมบอกว่า start อะไร เช่น ไม่ยอมบอกว่าเริ่ม war เริ่มสงคราม หรือเริ่ม negotiation หรือการเจรจาแบบนี้เป็นต้น มันเลยทำให้ความกำกวมที่เกิดขึ้นในถ้อยแถลงของประธานาธิบดีทรัมป์วันนี้มันจึงทำให้ตัวของประเทศไทยนั้นเราจึงค่อนข้างตีความไปในทางที่ว่าเหมือนกับเราถูกกล่าวหาว่าเราเป็นผู้ที่ started the war เนาะเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าเริ่มสงครามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยที่ผมกำลังลำนำมาให้ทางท่านผู้ฟังได้รับทราบเพื่อต้องการจะบอกว่าแรงบีบเนี่ยนะครับมันเป็นแรงบีบที่ถูกบีบมาอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็สิ่งนี้มันเลยทำให้ตัวของ ประเทศไทยเองเนี่ยมันถึงคราวที่จะต้องทำบางอย่างนะครับและสิ่งที่ประเทศไทยทำก็คือว่าต้อง นัดกับทางกัมพูชาในการประชุม GBC แต่ไทยก็ยังยืนยันเจตนารมณ์ของเราใช่ไหมครับว่าเจตนารมณ์ของเรานั้นเนี่ย จะเป็นการประชุมแบบสองฝ่ายที่จะไม่มีคนอื่นเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ไม่ยอมให้กัมพูชายื่นเงื่อนไขว่าไปประชุมที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเพราะไอ้การที่ไปประชุมที่นั่นมันก็เท่ากับว่ามีพื้นที่ที่3ที่มันนอกเหนือจาก2พื้นที่คือไทยกับกัมพูชามาเกี่ยวข้องแม้จะไม่มีมหาอำนาจอย่างจีนหรืออเมริกามา แทรกแซงก็ตามแต่การไปประชุมที่นั่นเนี่ยมันเท่ากับว่าเรา ยอมรับในเงื่อนไขที่ว่าให้มีประเทศอื่นที่เป็นบุคคลที่ 3มาแทรกแซงเพราะฉะนั้นเราเคยประกาศไปแล้วไงครับเมื่อประมาณ3สัปดาห์ก่อนที่จะมีการปะทะกันอย่างเด็ดขาดเนี่ยว่าต้องเป็นการเจรจาและพูดคุยข้อตกลง2ฝ่ายและเรายังประกาศชัดว่า
อืม
กัมพูชาจะต้องแสดงเจตจำนงนะในช่วงหลังๆว่าแสดงเจตจำนงว่าอยากจะยุติการปะทะก่อนไม่ใช่ไปวิ่งโร่ไปหาประเทศนั้นประเทศนี้ให้มากดดันเราผมว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยตั้งแง่และมีจุดยืนอย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่าโตประเทศไทยเกเรนะแต่มันคือความจำเป็นที่ถูกสภาพบังคับว่าหนึ่งคือเราเนี่ยจำเป็นต้องรักษาดินแดนรักษาชีวิตและก็รักษาทหารของเราในการรบพุ่งชายแดนแรงกดดันในประเทศมันก็มากโขอยู่แล้วสองยังไปเจอแรงกดดันจากต่างชาติอีกนะครับมันเลยทำให้เราถึงต้องเล่นบทแข็งกร้าวบ้างลอมชอมบ้างผสมผสานกันไป
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับกล้องอาจารย์เอียง
ค่ะ อาจารย์คะ
เอียงครับอาจารย์ปรับกล้องนิดนึงได้ไหม
ก็ผม
กล้องลงครับ
ค่ะ ระหว่างที่อาจารย์ปรับกล้องไปอยู่เนี่ยนะคะก็อยากเรียนถามอาจารย์ค่ะว่า
ครับ
กลับมาหรือยังครับ
โอเคโอเคโอเคแล้วโอ
อาจารย์
กล้องกลับมาหรือยังครับ
เคโอเคโอเคแล้วโอเค
คือกลับมาแล้วค่ะอาจารย์คะอยากเรียนถามว่าวันนี้จุดยืนของรัฐมนตรีกลาโหมเราชัดเจนมากว่าประชุม GBC พรุ่งนี้จะเป็นการประชุมฝ่ายเลขาก่อนถ้าไม่ได้ข้อตกลงที่ยอมรับกันได้เนี่ยทั้งรัฐมนตรีกลาโหมไทยและรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาซึ่งเป็นประธานร่วม GBC เนี่ย จะไม่ร่วมประชุมและไม่ร่วมลงนามตรงนี้อาจารย์มองไงคะ
คือมันเป็นบทบาทของผู้ที่กำลังถือความได้เปรียบในเชิงเวทีระหว่างประเทศระหว่างสองชาตินะเพราะปกติเนี่ยการที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหม ณัฐพลนะครับท่านแสดงท่าทีที่เข้มแข็งแบบนี้ก็แสดงว่าข้างหลังของท่านเนี่ยท่านทราบถึงสถานการณ์บริเวณชายแดนดีนะว่าบริเวณชายแดนเนี่ย ใครกุมความได้เปรียบการแสดงความเข้มแข็งของท่านเนี่ยมันเท่ากับว่าประเทศไทยกุมความได้เปรียบนะครับทีนี้ประการต่อมาเนี่ยท่านก็น่าจะทราบสถานการณ์ระหว่างประเทศดีนะครับแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ได้พูดค้างไว้ว่าแม้ว่าทรัมป์จะมีการพูดแบบกำกวมทำให้เราตีความว่าไทยเริ่มก่อนหรือไม่เนี่ยแต่ในเวทีระหว่างประเทศโดยทั่วไปก็ยังไม่ได้มีการประนามหรือเบรมไทยนะครับว่าไทยเป็นคนที่เริ่มก่อนนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นลักษณะของการรอดูท่าทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสถานการณ์ระหว่างประเทศเป็นแบบนี้สถานการณ์การสู้รบชายแดนที่ไทยยึดกลุ่มความได้เปรียบจึงทำให้เรามีสิทธิ์เลือกที่เราจะเดินแบบไหนก็ได้ทำให้ท่านรัฐมนตรีนะครับณัฐพลเนี่ยพลเอกณัฐพลนาควานิชเนี่ยจึงเลือกที่จะแสดงบทเข้มแข็งว่ายื่นคำขาดเลยว่าถ้าสมมุติว่าการประชุมระดับเลขาไม่สามารถพูดคุยกันอย่างเรียบร้อยเผลอๆจะไม่มีการพูดคุยกันในระดับรัฐมนตรีกลาโหมอันนี้ผมคิดว่าเป็นบทบาทที่เราเล่นได้เหมาะเจาะในจังหวะนี้เท่านั้นนะจังหวะที่เรากุมความได้เปรียบนะเราเล่นบทนี้ได้แต่ถ้าเราไม่กุมความได้เปรียบเราเล่นบทนี้ไม่ได้นะครับโดยเหตุนี้ผมถึงคิดว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเล่นบทนี้เพราะแบ็คข้างหลังเนี่ยการต่างประเทศก็ยังไม่ได้เสียเปรียบมากการศึกระหว่างในชายแดนก็สามารถที่จะลบพุ่งแล้วมีชัยชนะและที่สำคัญก็คือว่าเขาคงไปทราบมาบางอย่างว่าทางฝ่ายกัมพูชาน่าจะเริ่มมีความอ่อนแอลงทั้งในกองทัพเองและในสถานการณ์ภายในประเทศนะครับจึงทำให้เราจึงสามารถยื่นเงื่อนไขได้คือพูดง่ายๆว่าในการเจรจาต่อรองครับถ้าเราเห็นหรือคาดการณ์ได้ว่าคู่ที่เป็นคู่ตรงข้ามเราเนี่ยมีความอ่อนแอเนี่ยเขาจะแสดงอาการออกมาอย่างที่เราเห็นมา 2-3 วันนี้ว่าเรียกร้องให้เราหยุดยิงนะเรียกร้องให้ต่างชาติบีบให้เราหยุดยิงเรียกร้องให้อาเซียนบีบให้เราหยุดยิงก็แสดงว่าภายในกัมพูชาเองค่อนข้างที่จะ อ่อนแอทำให้ทางพลเอกณัฐพลถึงสามารถยื่นข้อเสนอแบบเข้มแข็งได้ว่า ถ้าระดับเลขาคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ว่าเราถือไพ่เหนือกว่าเราจึงต้องเล่นบทแข็งบ้างถ้าไม่อย่างนั้นเราก็รู้อยู่แล้วสิครับว่าที่ผ่านมาหลังจากการเสร็จศึกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมปีนี้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นมีการเจรจาหลายรอบเราก็เห็นอยู่ว่าฝ่ายใดที่เป็นฝ่ายแบบไต่ถ่วงเนี่ยเราก็เห็นว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะแหวกกฎในข้อตกลงเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ในรอบ 4-5 เดือนนี้ว่าเจรจาทีไร จะมีปัญหาตีรวนทุกทีเพราะฉะนั้นทางท่านรัฐมนตรีกลาโหมผมคาดว่าท่านอ่านเกมแล้วมาจากทีมงานที่แนะนำด้วยแหละจึงทำให้ท่านเลย ประกาศเด็ดขาดว่าถ้าในระดับเลขาไม่เรียบร้อยก็ไม่ต้องประชุมผมว่าก็เป็นจุดยืนที่ชัดเจนแล้วก็ส่งสัญญาไปถึงมหาอำนาจว่าเราพร้อมประชุมเราไม่ได้ดื้อกับคำเตือนของมหาอำนาจอย่างอเมริกาหรือจีนแต่ต้องประชุมบนพื้นฐานสองฝ่ายและกติกาที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วก็จะต้องแบบว่าจริงใจต่อกันเพื่อให้ทางมหาอำนาจรู้ว่าเราไม่ได้ดื้อนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่กัมพูชาที่ท่านจะต้องไปคุมกัมพูชาเองผมว่าสัญญามันเป็นแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ครับวันนี้พลเอกณัฐพลเองยังพูดถึงว่าสมรภูมิไทย-กัมพูชามันมี3สนามสนามแรกก็คือสนามที่ชายแดนซึ่งอาจารย์ประเมินไปแล้วว่าเราอยู่ในฝ่ายได้เปรียบสนามรบด้านการต่างประเทศอาจารย์ก็บอกว่ามีการใช้ล็อบบี้ยิสต์ตอนนี้สถานการณ์ด้านการต่างประเทศเป็นยังไงฮะระหว่างไทย-กัมพูชา
ครับผมคิดว่าก่อนหน้านี้นะที่จะมีคำพูดของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ วันนี้ที่ปรากฏออกมาเนี่ยเรายังสามารถคุมสถานการณ์ระหว่างประเทศได้อยู่นะโดยเฉพาะเรื่องของการที่ทุกเวทีที่มีการประชุมระหว่างประเทศแล้วทางตัวแทนกัมพูชาได้ขึ้น discredit เราแล้วทางตัวแทนทูตของเราในทุกเวทีก็ลุกขึ้นตอบโต้อย่างถึงพริกถึงขิงเลยแหละผมฟังอยู่หลายเวทีเลยคือเผ็ดมันมากอ่ะไม่ยิ่งหย่อนนะครับแล้วที่สำคัญเราเนี่ย
อืม
มีข้อมูลที่ไปตอบโต้เนี่ยไม่ได้ด้วยเพียงวาทกรรมทางวาจาแต่เราสามารถเอาหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเข้าไปตอบโต้ทำให้สถานการณ์ระหว่างประเทศก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับเรายังไม่ได้เสียหายเลยนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีใครประกาศเข้าข้างเราหรอกแต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาของประเทศอื่นจะมาเข้าข้างได้ยังไงเพราะว่ามันรบกันสองฝ่ายใช่ไหมแต่อย่างน้อยเราไม่ได้ถูกตำหนิติเตียนอะไรที่แบบเป็นขั้นปกติหรือขั้นรุนแรงเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ได้เสียหายแต่วันนี้มันมีคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาซึ่งผมขอวิเคราะห์นะว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเคยโทรมาหาเราเมื่อประมาณมากกว่า1สัปดาห์จำได้ใช่ไหมครับแล้วจาก
ค่ะ
ครับ
นั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เราก็ยังยืนกรานว่าเราขอ ให้เขาไปคุยกัมพูชาเพราะเราพร้อมหยุดกัมพูชาหยุดก่อนแต่ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าเราก็ ทำศึกมาเรื่อยๆจนในที่สุดเราก็ได้เปลี่ยนในการสนามรบทีนี้เนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์กับทีมงานเขาเนี่ยผมเดานะอย่างเช่นรูบิโอเนี่ยก็คงคิดว่าไอ้สิ่งเนี่ย มันทำให้คำพูดที่ประธานาธิบดีทรัมป์โทรมามันอาจจะดูคลายความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามันหลายวันเกิน เพราะฉะนั้นพอมาหลายวันเกินไปเสร็จเขาก็เลยต้องพูดสไตล์แบบที่ทรัมป์พูดบ่อยๆอ่ะไม่ใช่กับไทยอย่างเดียวนะครับกับประเทศอื่นก็ทำอย่างนี้คือว่าพูดในสิ่งที่เหมือนกับว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษสิ่งดีเข้าตัวเองแล้วก็พูดว่ามีอำนาจเยอะแล้วก็เริ่มอยู่ในทางคลี่คลายที่ดีแล้วก็พูดอย่างที่ตัวเองอยากพูดเช่นบอกว่า
ค่ะ อืม
they started ใช่ไหมก็คือ they ก็คือ Thailand เนี่ยพวกเขาอ่ะเป็นคนเริ่มอะไรแบบก่อนไอ้การส่งสัญญาแบบนี้มันการบอกว่า
อืม ค่ะ
อเมริกาอาจจะ ไม่ค่อยพอใจไกลๆคำพูดได้ออกมาว่า they started คือไทยเป็นคนเริ่มนะอาจจะตีความอย่างนั้นได้เนี่ยเพราะต้องการจะให้ไทยรู้สึกกังวลแล้วว่าอ้าว
อืม ค่ะ
ตอนนี้อเมริกาเริ่มพูดมาอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นจึงต้องการจะใช้คำพูดที่ผ่านเวทีการสื่อมวลชนโลกเนี่ยบีบทางอ้อมให้ไทยรู้สึกว่า
อืม
ควรที่จะคิดตระหนักในเรื่องของการหยุดยิงได้แล้วเนี่ยครับเป็นจิตวิทยาที่ทรัมป์เขาทำแล้วทำมาตลอดนะไม่ใช่กับไทยอย่างเดียวกับทางประเทศอื่นก็ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือทางที่กาซาเขาก็พูดคล้ายๆแบบนี้หรือยูเครนนี่โดนหนักกว่าเราเยอะอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นผมถึงเรียนให้ทราบว่าวันนี้ที่ทรัมป์พูดเนี่ยนอกจากเป็นสไตล์ของเขาแล้วที่เวลาพูดแล้วก็จะแบบว่าพูดเต็มที่ไว้ก่อนเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเขาส่งสัญญาณว่า
อืม ครับ
เริ่มลุกเข้ามาโดยผ่านคำพูดว่าไทย started เราก็เลยไปตีความว่า
ค่ะ
อเมริกากล่าวหาว่าเราเริ่มก่อนแบบนี้ครับเป็นการกดดันนั่นเองครับทางคำพูดครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์พูดถึงสนามรบชายแดนไปแล้วสนามรบด้านต่างประเทศไปแล้วสนามรบด้านข้อมูลข่าวสารล่ะคะไทยอยู่ในสภาพเสียเปรียบได้เปรียบอย่างไรเพราะว่าล็อบบี้ยิสต์เนี่ยมันก็กระทบทั้งสนามรบด้านการต่างประเทศและสนามรบด้านข้อมูลข่าวสารด้วยอะค่ะ
ข้อมูลข่าวสารผมแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่ทางภายในของเราเนี่ยมีการตัดเตรียมข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อนานาชาติอ่ะอันนี้ผมว่าเราทำได้ดีนะที่เราจับรูปแบบการแถลงการรวมเหล่าทัพนะครับแล้วก็เป็นการสื่อสารทางเดียวอ่ะนะไปสู่ต่างชาติเป็น single command ที่ถึง world ถึงโลกใบนี้ผมว่าอันนี้ทำได้ดีแล้วก็ที่สำคัญคือว่าลดช่องว่างของการ ตีความผิดพลาดถึงขนาดว่าทางกระทรวงต่างประเทศร่วมมือกับทางกองทัพแปลมาตั้ง 17-18 ภาษา
อืมครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่ใช้กันอยู่ในโลกสำคัญเนี่ยแปลให้รู้หมดเลยจะได้เป็นการสื่อสารนะครับอันนี้ผมว่ากองทัพและกระทรวงต่างประเทศเราเตรียมการได้ดีแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะละเลยไปเพราะว่าทางกัมพูชาเขาไม่ได้สนใจข้อเท็จจริงหรอกเขาสนใจแต่ว่าเขาจ่ายตังค์ให้ล็อบบี้ยิสต์แล้วก็ไปบีบ
ใช่ค่ะ
ไปจี้ที่ผู้
สัญญาณของอาจารย์เชษฐามีปัญหาหรือเปล่าคะ ค่ะ
ครับแต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์เชษฐาก็ค้างอยู่ถึงกรณีของ
ค่ะ อืม
lobbyist นะครับผมสรุปจากที่ท่านอาจารย์เชษฐาพูดก็คือว่าในเรื่อง
ค่ะ
lobbyist เนี่ยมันมีการยืนยันจากทางกระทรวงกลาโหมของไทยนะครับให้ข้อมูลเมื่อวันที่ 16-17 ธันวาคม 68 ที่ผ่านมาว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมีการว่าจ้างบริษัท lobbyist สัญชาติอเมริกันชื่อ National Consulting Service Incorporation นะครับเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวแทน อย่างเป็นทางการในสหรัฐนะครับโดยมีวัตถุประสงค์โดยไทยระบุว่าการว่าจ้างนี้มีขึ้นเพื่อทำสงครามข่าวสารหรือว่า information warfare นะครับโดยมุ่งเน้นการสร้างภาพลักษณ์ให้กัมพูชาเนี่ยดูเป็นผู้ถูกกระทำหรือเป็นเหยื่อจากการรุกรานของไทยเพื่อดึงดูดความเห็นใจและแรงสนับสนุนจากนานาชาตินะครับโดยรูปแบบการดำเนินงานที่ตรวจสอบนี่คือการใช้ชาวต่างชาติสื่อสารนะครับมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอและภาพถ่ายที่มีชาวตะวันตกปรากฏตัวในกัมพูชาเพื่อเรียกร้องให้องค์การสากลต่างๆเข้ามาแทรกแซงและหยุดยั้งการโจมตีบ้านเรือนพลเรือนในกัมพูชาซึ่งไทยมองว่าเป็นการสร้างภาพมีรายงานจากล็อบบี้ยิสต์ช่วยประสานงานจากการส่งจดหมายจากนายกรัฐมนตรีกัมพูชาไปยังผู้นำระดับโลกนะครับเช่นประธานาธิบดีสหรัฐผู้นำจีนและเลขาธิการ UN เพื่อชี้แจงจุดยืนของกัมพูชามีการใช้เอกสารกฎหมายและประวัติศาสตร์นะครับโดยล็อบบี้ยิสต์เนี่ยพยายามหยิบยกสนธิสัญญาปีคศ 1904 กับ 1907 และคำสั่งศาลโลกมาเป็นเครื่องมือในการกดดันไทยผ่านเวทีระหว่างประเทศครับคุณตงพรครับอันนี้ผมสรุปมาให้ฟังครับ
ค่ะ อาจารย์เชษฐากลับมาแล้วนะคะเชิญอาจารย์ต่อเลยค่ะ
อาจารย์เชษฐากลับมาแล้ว อ้าวยัง
ค่ะอาจารย์สัญญาณของอาจารย์เชษฐาอาจจะมีปัญหานะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะในส่วนของข่าวที่เกี่ยวข้องกับไทย-กัมพูชาเนี่ยนะคะ
ครับ
วันนี้คณะรัฐมนตรีมีการเห็นชอบงบกลางนะคะ สนับสนุนกระทรวงกลาโหมกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเพิ่มอีก 5,050 ล้านบาทนะคะ รายละเอียดเนี่ยมันเป็นอยู่ในชั้นความลับเปิดเผยไม่ได้
ครับ
นอกจากนี้สภาความมั่นคงแห่งชาติเองก็ขอให้ครม.ทบทวนมติเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่เกิดการสู้รบเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2568 มาตรการในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ จากเดิมเนี่ย ใช้มติครม. 16 กรกฎาคม ซึ่งมันไม่ครอบคลุมมาถึง 7 ธันวา แต่ยังคงใช้วงเงินเดิมก็คือประมาณ
ครับ
404 ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ครม.ก็อนุมัติกรอบวงเงินจากงบกลางช่วยเหลือฉุกเฉินผู้ประสบภัย 467,000 กว่าคนน่ะกี่ครัวเรือนค่ะ 476,000 กว่าครัวเรือนวงเงิน
ครับ
2,335 ล้านบาทนะคะ ก็เป็นวงเงินที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ
ครับอาจารย์เชษฐาเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเชิญอาจารย์เชษฐาต่อเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขออภัยเรื่องสัญญานะครับทั้งสองท่านนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปคือเวทีของ สนามรบทางด้านของข่าวสารนะครับ เราอาจจะด้อยกว่ากัมพูชาตรงเรื่องของที่เขาไปทิ่มไปใจ กล่องดวงใจของโลกอ่ะในการสื่อสารคือทางอเมริกา นะครับเราคงจะต้องโดยตรงนะครับเราต้องสู้ในสมรภูมิตรงนั้นหนักหน่อยผมก็เลยคิดว่าตรงนี้ที่เรายังอาจจะตามไม่ทันอยู่ครับ